สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ ช่องสไตล์ป้าแลนแลนนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้ มีบอนสีนะคะบอนสีมานำเสนอผู้ชมทางบ้านค่ะ หลายๆท่านก็อาจจะรู้จักบอนสี บอนสีเป็นราชินีไม้ใบค่ะ เป็นบอนที่สวยงาม ผ่านการพัฒนามาไม่รู้กี่สิบปีนะคะ ที่รู้คร่าวๆประวัติคร่าวๆบอนสีเข้ามาในเมืองไทยเรานะคะ เป็นร้อยๆปีนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เราค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ช่องป้าแลนแลนนะคะ สไตล์ป้าแลนแลนค่ะ ก็จะมาแนะนำให้ผู้ชมทางบ้านรู้จักบอนสีกัน แล้วก็มาจำหน่ายบอนสีแบ่งปันบอนสีกันค่ะ ซึ่งบอนสีนะคะกว่าจะได้ชื่อมาค่ะ ผู้ชมค่ะก่อนจะได้ชื่อมานะคะ ก็เจ้าของสวนนักพัฒนาค่ะ ก็ต้องคัดสายพันธุ์สวยๆสวยๆแล้วก็นิ่งๆนะคะ ผ่านการพัฒนามาจนเขานิ่งแล้ว แล้วก็นำไปจดชื่อขึ้นทะเบียนชื่อนะคะ กับสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยค่ะ บอนสีก็เลยต้องมีชื่อนะคะ มีชื่อ แต่ถ้าต้นไหนค่ะ ต้นไหนที่ยังสวยไม่พอหรือว่าโดดเด่นไม่เพียงพอค่ะ ทางสวนก็จะตั้งชื่อลอยเอาไว้นะคะ ยังไม่ไปขึ้นทะเบียนนะคะ ให้รู้ว่าบอนสีต้นนี้ออกจากสวนนี้พัฒนาจากสวนนี้แต่ยังไม่ไปจดขึ้นทะเบียนเป็นทางการนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันบอนสีกันค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะมีหลาย ๆ ชื่อนะคะ ที่จดทะเบียนแล้วนะ จดทะเบียนแล้วที่เราพาชมอยู่นี่ค่ะ อันนี้คือเทราปตีค่ะ เทราปตี บอนสีที่มีชื่อว่าเทราปตี ราคา 50 บาทนะคะ 50 บาททุกต้นนะที่เราถ่ายให้ชมอยู่นี่ค่ะ แล้วก็ค่าขนส่งค่ะ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะคะ ราคาเหมาเหมาอยู่ที่ 70 บาท คุณสั่งจีดกี่ต้นค่าส่งก็จะอยู่ที่ 70 บาทนะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยนะคะ ผู้ชมคะนี่คือเทราปตีค่ะ แล้วส่วนนี้ค่ะ อันนี้คือเมืองนครชุมค่ะ เมืองนครชุม ส่วนนี้เป็นขวัญจันทราพรค่ะ เป็นบอนกาบนะ เวลาเขาโตมานะคะ จะเป็นสีชมพูสวยงามมากเลยนะ เนี่ย เห็นไหมคะ ไม้บางต้นน่ะ เราจะไปตัดสินความสวยตั้งแต่ต้นเด็กๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอเขาโตมาค่ะ สีเขาก็จะจัดจ้าน สีจัดจ้านแล้วก็สีจะเด่นชัดค่ะ อันนี้ชื่อขวัญจันทราพรนะคะ ขวัญจันทราพรราคา 50 บาทค่ะ และส่วนนี้เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้โตขึ้นมาก็จะเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันค่ะ สีชมพูแล้วก็จะมีเม็ดขาวๆในใบนะคะ ราคา50 บาทค่ะ ส่วนนี้ชื่ออสงไขยค่ะ อสงไขยราคา50 บาท อันนี้บัวหิมะค่ะ ราคา50 บาท ต้นนี้คือบอนเจ้าชายค่ะ บอนเจ้าชายนะคะ ราคา50 บาท บอนเจ้าชายเวลาโตเต็มที่ก็จะเป็นบอนใบยาว แล้วก็กัดสีแดง สีแดงสีแดงเข้มๆนะคะ สีแดงแบบแดง แดงไม่แป๊ดเท่าไหร่นะคะ อันเนี้ย เจ้าชาย50 บาท นี่ก็เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้50 บาท ต้นนี้กับต้น2ต้นที่เราถ่ายให้ชมนั่นคือชนิดเดียวกันนะคะ เนี่ย ต้นไหนบางต้นก็จะออกสีเร็ว ต้นนี้ออกสีช้าเห็นไหมคะ ถ้าอยู่ในร่มจะออกสีช้า ส่วนนี้เป็นบอนปีมะโรงค่ะ50 บาทนะคะ ส่วนนี้เป็นไม้ใบกลมนะคะ เป็นลูกไม้นะ เวลาโตมาก็จะกัดสีเป็นแดงเข้มนะคะ เป็นแดงเข้มราคา50 บาท ส่วนริมข้างในตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นทิพวารีนะคะ ถ้าบอนไม่ป้ายก็จะกลายเป็นทิพวารีค่ะ นี่ค่ะ ราคา50 บาทค่ะ ที่ถ่ายให้ชมอยู่ใน50 บาททุกต้นนะคะ ชอบชื่อไหนอยากได้ต้นไหนก็สอบถามมาค่ะ เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปนะคะ มาดูตู้นี้ค่ะ ตู้นี้สวยงามมากเลย อันนี้เป็นบัวหิมะแผงนะคะ ราคา50 บาทค่ะ มีอยู่2ต้นนะ มี2ต้น ส่วนต้นนี้ค่ะ มีบอนชื่อว่า พัทยาค่ะ ราคา50 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนนี้ค่ะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เนี่ยเป็นไม้ฟอร์มประกวดนะคะ ซึ่งหลายๆสวนจะนำเข้าร่วมประกวดเพราะว่าเวลาโตมาสวยมากค่ะ ลูกไม้ค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าปราสาททองค่ะ50 บาท ส่วนด้านนี้ค่ะบอนสีเหลืองที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ เวลาโตมาเนี่ยกระดูกเขาจะเป็นออกกัดออกสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นพื้นเขียวแล้วก็จะมีเม็ดขาวๆค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดสีนะคะ เม็ดสีขาวอยู่ในใบปนๆอยู่ในใบค่ะ ราคา50 บาททุกต้นค่ะ และส่วนนี้ค่ะ นี่เป็น จิติมาเจจิรา แต่ว่าอันนี้เป็นหน้าขาวนะ เป็นหน้าที่แบบ เขาจะกลายมาค่ะ จะไม่ค่อยมีเม็ด จะเป็นขาวบริสุทธิ์แบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ ส่วนนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ใบหอกค่ะ ใบหอกจะด่างๆสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาโตเต็มที่นะคะ จะมีเม็ดสีแดงค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดสีแดงปนในใบสีเขียวเห็นไหมคะ เริ่มออกมาแล้วราคา50 บาทค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นบอนเหลืองศึกษาศาสตร์ค่ะ50 บาททุกต้นนะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่70 บาทค่ะ สั่งกี่ต้นก็ราคา70 บาทนะ นี่ก็เป็นบอนเจ้าชายค่ะบอนเจ้าชายอย่างที่บอกอันนี้มณีล้อมเพชรค่ะมณีล้อมเพชรจะเหลือ2ต้นนะมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะคะเหลือ2ต้นส่วนนี้เป็นลูกไม้ปีกผีเสื้อค่ะใบเขาจะคล้ายๆปีกผีเสื้อ แล้วนี่ก็เป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้บอนเจ้าสาวค่ะราคา50 บาทนี่บัวหิมะค่ะ50 บาท นี่นกเล็กรัตนจักรค่ะราคา50 บาท ต้นนี้เป็นลูกไม้ค่ะ50 บาท ลูกไม้ค่ะ50 บาทลูกไม้ค่ะข้างใน50 บาทค่ะ แล้วมาดูด้านนี้ค่ะอันนี้คือบอนของขวัญนนะคะราคา50 บาท ส่วนนี้บอนที่ชื่อว่าสิริมงคลดีค่ะสิริมงคลดีตอนนี้เหลือประมาณ4กระถางนะคะใครทันก็ทันนะ ใครทันก็ทันค่ะเดี๋ยวเราจะเอาต้นใหญ่นะต้นใหญ่เวลากัดสีเต็มที่ให้โชว์ให้ดูด้วยนะคะสิริมงคลดีค่ะ ส่วนนี้คือทิพวารีค่ะทิพวารีที่เรียกง่ายๆก็คือทิพวารีเนี่ยเป็นดารานพรัตน์ที่ผ่าออกมาแล้วเขาไม่ป้ายเขาก็จะมีชื่อว่าทิพวารีค่ะราคา50 บาทค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นสาวบ้านใหม่นะสาวบ้านใหม่นี่ค่ะชื่อสาวบ้านใหม่นะคะสาวบ้านใหม่เวลาโตเต็มที่เดี๋ยวเราจะโชว์ต้นใหญ่ให้ชมนะราคา50 บาทเนี่ยอันต้นเนี้ยเริ่มกัดสีเต็มที่แล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะสาวบ้านใหม่ค่ะ แล้วด้านในนู่นจะมีชื่อว่าแลนแลนพาเที่ยวนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะบอนที่มีชื่อว่าแลนแลนพาเที่ยวค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นบอนที่มีชื่อว่าตีใหญ่ค่ะตีใหญ่ตีใหญ่กัดสีเต็มที่นี่เห็นไหมคะสีเริ่มออกแล้วจะเป็นแดงแล้วก็ด่างๆค่ะสีแดงสดเลยนะคะแล้วก็ด่างๆใบจะด่างๆแบบนี้ค่ะสวยงามค่ะตีใหญ่ค่ะเนี่ยต้นนี้สีแปดแล้ว50 บาทเช่นเดียวกันค่ะแล้วด้านนี้ค่ะจะเป็นบอนแลนแลนพาเที่ยวค่ะบอนแลนแลนพาเที่ยวนะคะเป็นสิทธิ์ของสวนสมฤทัยบอนสีนะคะก็นำไปตั้งชื่อเอาช่องแลนแลนพาเที่ยวไปตั้งชื่อค่ะเดี๋ยวเราจะแปะต้นใหญ่ให้ชมไม้แลนแลนพาเที่ยวตอนเด็กๆแบบนี้สีจะไม่สวยนะคะจะเป็นสีเขียวแล้วเขาจะเป็นบอนกัดสีเห็นไหมเนี่ยเริ่มกัดสีออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาต้นใหญ่มาแปะให้ชมนะคะเวลาเขาโตมาหน้าตาเขาเป็นยังไงคะ แลนแลนพาเที่ยวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมตู้ต่อไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เรามองเห็นอยู่นี่เป็นทิพวารีนะคะผู้ชมค่ะเป็นทิพวารีนะต้นละ50 บาทนี่ไงบอนลูกไม้ที่เป็นปีกผีเสื้อจะสีสวยแบบนี้ค่ะ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะเอ้ยเป็นอมรค่ะอันนี้เป็นอมรรัตนโกสินทร์ค่ะ อมรรัตนโกสินทร์ส่วนนี้เป็นโชคล่ำซำค่ะโชคล่ำซำเหลืออยู่2ต้นนะคะโชคล่ำซำเหลืออยู่2ต้นอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้โตขึ้นมาใบใหญ่มากใบใหญ่มากเลยค่ะ นี่ก็คือบอนเจ้าชายบอนเจ้าชายเดี๋ยวเราแปะต้นใหญ่ๆให้ชมนะว่าเขาสวยขนาดไหนบอนเจ้าชายตอนนี้จะมีให้เก็บอยู่ประมาณ 5-6 กระถางนะคะใครทันก็ทันนะคะ 5-6 กระถางค่ะ50 บาทค่ะ แล้วส่วนนี้ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นบอนลูกไม้ค่ะบอนลูกไม้ เนี่ยราคา50 บาทต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชรค่ะเป็นมณีล้อมเพชรหน้าเดิมๆนะคะต้นนี้ค่ะหน้าเดิมๆค่ะราคา50 บาทส่วนนี้ก็จะเป็นลูกไม้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ แต่เขาน่าจะมีชื่อนะแลนจำชื่อเขาไม่ได้ค่ะอันเนี้ย ไม้ชนิดนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ2กระถางนะคะ จะเหลืออยู่ประมาณ2กระถางค่ะ ต้นนี้โอ้ต้นนี้ก็จำชื่อไม่ได้ป้ายเขาหายอันนี้เป็นบอนเก่านะ ใครจำชื่อได้มั่ง ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะราคา50 บาทค่ะ ส่วนนี้เป็นบอนใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะเป็นบอนมีหัวค่ะบอนมีหัวต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะเห็นไหมคะดูเม็ดสีดิ ดูเม็ดสีในใบค่ะสวยงามมากเลยบอนสีนี่เป็นอะไรที่ไม่นิ่งนะคะบางทีนะตอนต้นเด็กๆเนี่ยต้นนี้นะใบสีเขียวนะใบสีเขียวค่ะนี่ไงเวลาเขาโตเต็มที่มาเพราะว่าต้นนี้มีหัวค่ะแต่ต้นนี้เราขายอยู่100 บาทนะแล้วก็ค่าส่งอยู่ที่70 บาทค่าส่งเหมาเหมานะคะผู้ชมค่ะค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่70 บาททุกบ้านค่ะคุณจะสั่งบอนสีกี่ต้นคุณก็จ่ายค่าส่งอยู่ที่70 บาทค่ะ อันนี้อย่างที่บอกค่ะต้นนี้มีชื่อนะคะแต่เราจำชื่อเขาไม่ได้ค่ะ จำชื่อเขาไม่ได้นะเนี่ย50 บาทนะคะถ้าใครชอบบอนสีชมพูหวานๆค่ะแล้วเวลาโตมา เขาจะสวยมากนี่ค่ะราคา50 บาทเขามีชื่อนะคะ มีชื่อ นี่ก็บอนลูกไม้เหลืองสีชมพูค่ะอันนี้เป็นบอนเหลืองราชาค่ะเหลืองราชาตอนนี้เหลืองราชาก็เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะนายทองเหม็นนายทองเหม็นนี่ก็จะมีให้เก็บเหลือไม่กี่ต้นเช่นเดียวกันค่ะเวลากัดสีเต็มที่นะสีแดงเนี่ยสีแดงจะเต็มใบเลยนะคะแล้วก็ขอบพลิ้วๆเนี่ย จะเป็นสีเขียวค่ะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกัดสีแดงนี่เต็มใบเลยนะคะเวลาเขาโตเต็มที่ค่ะนายทองเหม็นค่ะสวยงาม50 บาทเช่นเดียวกัน ส่วนนี้จะเป็นบอนลูกไม้นะคะเป็นบอนลูกไม้ลูกไม้ถ้าใครชอบพื้นเขียวแล้วก็ เม็ดขาวๆในใบแบบนี้ค่ะ เนี่ย แล้วก็ทรงใบเขาจะแปลกๆนะคะเป็นบอนที่มีแข้งบอนมีแข้งหมายถึงอะไรก็คือเขาจะมีก้านซ้อนขึ้นมาเล็กๆนะคะนี่เห็นไหมคะเนี่ยก้านซ้อนขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกว่าบอนมีแข้งค่ะอันนี้ก็ราคา50 บาทค่ะใครชอบบอนสไตล์แบบนี้นะคะ พื้นเขียวกระดูกขาวชัดเจนค่ะยิ่งโตยิ่งชัดนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ50 บาทค่ะ แล้วก็จะมี เศรษฐีสุพรรณแผลงนะคะเศรษฐีสุพรรณแผลงก็จะมีให้เก็บอยู่ไม่กี่ต้นนะคะเศรษฐีสุพรรณแล้วเวลาโตมาก็จะเป็นเม็ดชมพูออกมานะอันเนี้ย แล้วก็จะมีองค์หญิงอนัญญาพนาวันที่ไม่ป้ายนะคะอันนี้องค์หญิงอนัญญาพนาวันไม่ป้ายค่ะไม่ป้ายแล้วก็ด้านนั้นก็จะเป็นปีมะโรงนะคะเป็นปีมะโรง แล้วส่วนนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอนเจ้าตอนนี้ก็มีให้เก็บอยู่ไม่กี่ต้นนะคะบอนเจ้าค่ะ อันนี้จะเป็นบอน พญาดำรงราชานุภาพไม่ป้ายนะคะราคา50 บาทแล้วเวลาโตมานะใบเขาจะออกสีแดงสดแล้วก็สีใบเขาจะเงาแบบเงาแวบเลยเงาเหมือนเราเอาน้ำมันอะไรมาทาเขาค่ะ สวยมากพญาดำรงเวลาโตมาสวยมากเลยค่ะแต่นี่เขาไม่ป้ายถ้าใครชอบพื้นแดงเต็มเลยนะต้องพญาดำรงต้นนี้ค่ะสวยงามแน่นอนค่ะ ด้านในก็จะเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้แล้วก็จะมีบอนที่มีชื่อว่า สุนทรภู่ค่ะบอนต้นนี้มีชื่อว่าสุนทรภู่เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่า จริงๆแล้วสุนทรภู่นี่ก็มีเหลือประมาณ2ต้นค่ะสุนทรภู่นี่ค่ะเศรษฐีสุพรรณแผง อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ ชอบต้นไหนสอบถามมาได้นะคะราคา50 บาทค่ะค่าส่งเหมาๆอยู่ที่70 บาททุกต้นค่ะสอบถามมาได้ค่ะเดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปค่ะ ส่วนตู้นี้ค่ะตู้นี้ ก็จะเป็นเมืองนครชุมนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเมืองนครชุม นี่คือเมืองนครชุมค่ะเมืองนครชุมเห็นไหมคะ เนี่ยสวยงามค่ะสวยงามเวลาโตมาสวยมากค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบสีขาวสีขาวบริสุทธิ์แบบนี้ค่ะ บอนลูกไม้นะคะตรงนี้บอนลูกไม้ค่ะโตมาจะเป็นแบบนี้นะคะ โชว์กระดูกเด่นๆแบบนี้ค่ะ โชว์กระดูกเด่นๆแล้วก็พื้นสีขาวสวยงามค่ะราคา50 บาททุกต้นค่ะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นของขวัญเป็นบอนของขวัญ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีแลนแลนพาเที่ยวมีส่วนใหญ่แล้วตู้นี้จะเป็นเมืองนครชุมนะคะต้นใหญ่ที่พร้อมจำหน่ายแล้วแล้วก็นี่ค่ะนกน้อยนำโชคค่ะใครที่ชอบบอน size mini นะคะ size mini size เล็กๆนะคะต้องนกน้อยนำโชคค่ะ กระถางละ50 บาทนกน้อยนำโชคนี่คือโตเต็มที่แล้วนะเขาต้นแค่นี้เองค่ะ เขาจะต้นแค่นี้เอง เอาไปเลี้ยงให้เขาแตกกอเป็นทรงพุ่มขึ้นมานะคะแล้วเวลาโตมาใบแก่ของเขาค่ะจะม้วนๆแบบนี้ค่ะสวยงามค่ะนกน้อยนำโชคกระถางละ50 บาทค่ะ จะมีอยู่5กระถางนะคะใครทันก็ทัน5กระถางค่ะนกน้อยนำโชคอันนี้ก็จะเป็นปราสาททองนี่เป็นบอนแลนแลนพาเที่ยวค่ะ แล้วก็นั่นก็จะเป็นบอนแลนแลนพาเที่ยว เดี๋ยวเราแปะต้นใหญ่ให้ชมนะคะว่าบอนแลนแลนสวยขนาดไหนค่ะเวลาเขาโตมาตอนเด็กๆจะเขียวๆแบบนี้ เนี่ยเหมือนไม่เห็นอะไรเลยแต่เริ่มมีเม็ดขาวๆโผล่ขึ้นมาเห็นไหมคะ และสีเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมคะ สีเริ่มเปลี่ยนเพราะตรงนี้จะกลายเป็นสีแดงหรือสีชมพูนะคะเนี่ยพื้นใบเนี่ย ไม่เขียวซะทีเดียวนะแล้วก็จะมีเม็ดแบบนี้ค่ะเดี๋ยวแปะต้นใหญ่ให้ชมนะว่าสวยขนาดไหนค่ะ ส่วนที่ผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบอนลูกไม้นะคะบอนลูกไม้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันที่แม่ป้ายค่ะ ตรงนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ20 บาทนะคะ20 บาทค่ะผู้ชมค่ะ เนี่ยถ้าสั่งไม่ถึง200เราคิดค่าส่งแต่ถ้าคุณสั่ง200 บาทขึ้นไป เราส่งให้ฟรีค่ะตรงนี้นะคะต้นละ20 บาทค่ะ ด้านในก็จะเป็นลูกไม้หลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดดูเมืองนครชุมค่ะเมืองนครชุมอันนี้แลนจะเอามาปลูกรวมๆกันหลายๆต้นนะคะหลายๆต้นแล้วก็เขาแตกกอออกมาโดยธรรมชาติก็มีนี่ค่ะ เนี่ยเมืองนครชุมที่เราถ่ายต้นให้ดูต้นเล็กไปแล้วเวลาโตมาสีเขาจะกัดแบบนี้ค่ะ ทรงใบสวย ทรงใบสวยสีสวยค่ะเมืองนครชุมค่ะ ที่เราถ่ายให้ชมไปแล้วในตู้นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นลูกไม้อย่างที่บอกค่ะต้นละ20 บาทนะ ไม้ตรงนี้เป็นลูกไม้ที่มีอายุแล้วนะคะทุกต้นมีหัวค่ะต้นละ20 บาทค่ะทุกต้นมีหัว ถ้าคุณสั่ง200 บาทขึ้นไปเราส่งให้ฟรีนะแต่ถ้าไม่ถึง200เราขอค่าส่งนะคะผู้ชมคะ เพราะตอนนี้ค่าขนส่งค่อนข้างที่จะแพงมากเราส่งให้ผู้ชมทางบ้านส่งไปรษณีย์ไทยนะคะส่งด่วน EMS นะคะไม่เกิน2 วันไม้ถึงค่ะ นี่ค่ะต้นละ20 บาทค่ะอยากได้ต้นไหนสอบถามมาได้เลย แล้ว ลูกไม้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม้เมล็ดนะคะจะเป็นไม้เมล็ดเพราะฉะนั้นโตมาตัวแลนเองก็ไม่ทราบได้ว่าโตมาเขาจะสวยขนาดไหนแต่รับรองค่ะไม้ที่คัดสรรแล้วไม้ที่สวนอาจารย์ท่านคัดแล้วแล้วก็ยกเอาลูกไม้ให้แลนมาเวลาโตมาเขาจะเห็นเราก็จะเห็นสีสันของเขาเพราะว่าตอนเด็กๆไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าเขาสวยขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้ตอนเด็กๆอ่ะเป็นสีเขียวนะพอโตมาเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมพื้นเขียวของเขาเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ย แรกๆสีจะเป็นแบบนี้นะคะพื้นเขียว ค่อยๆหายไป เนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่สามารถรู้ได้นะคะเนี่ยจากพื้นเขียวนะพอโตมาเห็นไหมสีแดงเข้าสีแดงเข้าจนเนี่ยพื้นเขียวหายไปกลายเป็นด่างแดงสวยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจไม้มีหัวนะคะไม้มีหัวค่ะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเป็นไม้เป็นอย่างนี้เราไม่จำหน่ายนะถ้าต้นใหญ่ๆเพราะว่าเราเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เราจะจำหน่ายต้นเล็กๆแล้วให้คุณไปลุ้นกันเองรับรองค่ะว่าสวยงามแน่เนี่ย เราจะจำหน่ายต้นเล็กๆนะคะต้นละ20 บาทค่ะสนใจสอบถามมาได้ค่ะ นี่ค่ะผู้ชมค่ะต้นนี้นะต้นนี้มีชื่อว่าบอนเจ้าชายนะที่เราถ่ายต้นเล็กๆให้ชมไปแล้วค่ะต้นนี้คือบอนเจ้าชายค่ะโตมาจะเป็นแบบนี้นะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีเม็ดขาวๆปนอยู่นิดๆนะคะและส่วนนี้ค่ะที่เราเห็นอยู่นี่นะคะก็คือบอนแลนแลนพาเที่ยวค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะตอนเด็กๆใบสีเขียวอย่างเดียวเลยแต่ว่าโตเต็มที่จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะกัดสี ด่างๆแบบนี้นะคะเขียวชมพูขาวแบบนี้ค่ะ เนี่ยชมพูอ่อนชมพูเข้มแล้วก็แดงแล้วก็ขาวมาค่ะ อันนี้คือบอนแลนแลนพาเที่ยวค่ะ และส่วนต้นนี้ค่ะเป็นเศรษฐีสุพรรณแผงนะที่ตอนนี้เรายังมีแบ่งปันอยู่ประมาณ 3-4 ต้นนะคะเศรษฐีสุพรรณแผงเวลาโตมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะที่มีชื่อว่า สิริมงคลดีนะคะนี่คือสิริมงคลดีค่ะเวลาโตเต็มที่จะเป็นแบบนี้นะคะสิริมงคลดีตอนนี้ก็ มีให้เก็บอยู่หลายต้นเช่นเดียวกันนะคะ สิริมงคลดีค่ะ อันนี้ก็คือปราสาททองณเมืองนนท์ค่ะณเมืองนนท์ ข้างในก็จะเป็น เป็นบอนเวทมหาวัน แล้วก็อึ่งสยาม แล้วก็มณีล้อมเพชรค่ะ อันนี้ เหลือง ทองรัตนโชค นี่คือทองรัตนโชคนะคะ ตอนนี้เราผ่าทำจำนวนไปแล้วนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นนะ แต่ยังไม่ขึ้น อันนี้กิติมาเจจิรา กิติมาตอนนี้หมดไปแล้ว หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ แล้วก็ดูสิ โชครำสำ สวยงามมาก ท่านใดสนใจโทรสอบถามมาได้นะคะ ตู้นี้ก็จะมีไม้อยู่หลายชนิดค่ะ ตู้นี้เก็บเป็นแม่พันธุ์นะคะผู้ชมค่ะ ตู้นี้ไม่จำหน่ายนะ เก็บเป็นแม่พันธุ์ขึ้นกระถาง6เอาไว้ค่ะ ต้นนี้ก็คือศึกษาศาสตร์นะคะ เวลาโตมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ศึกษาศาสตร์ และส่วนต้นนี้สาวบ้านใหม่ค่ะ สาวบ้านใหม่ค่ะ สาวบ้านใหม่จะโชว์กระดูกสวยๆแบบนี้นะคะ สาวบ้านใหม่ค่ะ สวยงาม อันนี้รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าป้ายนะคะ อันนี้ยังไม่มีจำนวนนะคะ ตอนนี้เรา กำลังเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์อยู่ เพื่อจะทำจำนวนค่ะ ผู้ชมคะถ้าใครสนใจนะคะ บอนสีที่เราถ่ายให้ชมไปแล้วนะคะ สามารถสอบถามมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่เราแปะไว้ในคลิปค่ะ พร้อมทั้ง QR code นะคะ คุณสามารถ add ไลน์มาได้เลยค่ะ สอบถามกันมาได้ค่ะ จะรบกวนให้ผู้ชมทางบ้าน add ไลน์มานะคะ เราจะได้พูดคุยกันสะดวกสบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ไม้บางต้น เวลาคุณโทรเข้ามาไม้บางต้นอาจจะหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าการ add ไลน์เข้ามาเรามีไลน์ซึ่งกันและกันค่ะ เราสามารถที่จะส่งไม้ต้นอื่น ๆ ให้ผู้ชมทางบ้านได้ชม คุณสามารถที่จะเลือกไม้ได้แบบชัดๆเลยนะคะ ในไลน์ได้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้มาแบ่งปันบอนสีค่ะ ขอบคุณอีกครั้งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ